โอ้โห
อืม
อืม
ยอดเยี่ยม ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้อีกแล้ว
นี่คืออมไว้ในปากไม่ยอมเคี้ยวเลย
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis และพี่น้องอีกแล้วนะครับผมเย้ โอ้โหตามคำเรียกร้องหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานนะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินซูชิโอมากาเสะนะครับร้านที่เราจะพาไปกินในวันนี้นะฮะมีชื่อร้านว่ายูเมะนะครับผมเป็นร้านโอมากาเสะเปิดใหม่ซึ่งความจริงพวกเราได้มาทดลองร้านนี้หลายครั้งหลายหนแล้วนะฮะจนรู้สึกว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรค่าแก่การแนะนำต่อ
ใช่แล้ว ห้าคนรวมกันกินประมาณยี่สิบรอบแล้ว
พี่บอมคนเดียวอาจจะเกินเจนว่า
เออใช่คือร้านนี้ตั้งอยู่ที่ park lane เอกมัยนะฮะทุกคนคอร์สวันนี้หัวเท่าไหร่
หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อย บาทบวกบวกนะฮะ
ใช่ ใช่แล้ว
พรีเมียมมากๆพรีเมียมมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงไป
ป่ะ นายนายต้องขอบคุณเราเหอะส่วนสูงเรามันให้แบบให้เห็นโลโก้ร้านพอดีเลย
แบบนี้เลยใช่ป่ะสุดยอดไปเลย
แต่ว่าถ้าเป็นพวกนายยืนอะ
รอบที่แล้วก็เป็นรอบที่แล้ว
ฟึบ ฟึบวันนี้พร้อมมากๆวันนี้พร้อมไหมฮะ
มาก
โอ้โห
ไม่ได้กินซูชิมานานมากอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
ขี้โมปะเนี่ยใช่โม
จริง
อะไร
เปล่าโอ้
จริง
อะไร อะไรผมเห็นประจำเลยแล้วว่าอะไรมาโอ้โหฟอร์มเยอะซะด้วย
เอ อ โอ้ คนนี้เชฟดรีมนะฮะเชฟดรีมสวัสดีครับจริงๆชื่อร้านนะฮะยูเมะแปลว่าความฝันดรีมก็แปลว่าความฝันเหมือนกันนี่
ฝันให้ไกล
มากี่รอบแล้วร้านนี้
อันนี้สามอันเก่าอีกประมาณสี่
สาม ร้านเก่าอีกสี่ <laughs> กี่รอบแล้วร้านนี้
ร้านนี้แค่ร้านนี้รอบเดียวร้านเก่าสิบ
เออ
เจนว่าเกินสิบ
สิบ
อ๋อเวอร์ไปเวอร์ไป
มาแล้วนี่เจ้าของร้านของเราสวัสดีครับผมนี
อันนี้คืออัดแล้วใช่ป่ะ
่ อัดแล้วอัดแล้วเล็กแล้วโอ้โหผมแนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนนี่คือพี่เนนะครับพี่เนเป็นเจ้าของร้านนี้นะฮะซึ่งพี่เนกับพี่บอมนี่เป็นเพื่อนกันนะ
อ้าวสวัสดีครับผม
ใช่แล้วสมัยเรียน
ฮะสมัยอัสสัมเออใช่
พี่เนยเคยมาออกเราแล้วครั้งหนึ่ง
เออพี่เนเคยมาออกกับเราตอนพาเราไปกิน
ใช่ กินหอยเม่น
หอยเม่น
เอาถอด
ใช่
เออ
หน้ากากไหมตริง
เคลือบปาก
โคตรแน่น
แน่นมาก อ่าโอเคครับผมเริ่มต้น
โอเคฮะ ก็โอเควันนี้เป็นแบบสไตล์ของร้านเรานะฮะ เป็นโอมากาเสะแบบมี เอ็ม ซี นะครับผม
<laughs> แบบมี เอ็ม ซี
ชื่อเดย์นะครับ เป็น narrator นะฮะ
อ่า
คิดมาแล้ว
โอเคฮะทุกคนก็วันนี้นะฮะคอร์สที่เราจะมากินเนี่ยวันนี้จะเป็นคอร์สราคา หกพันเก้าร้อย บาทบวกๆนะครับ
ครับ
ร้านนี้จริงๆจะมี สี่พันเก้าร้อย ด้วยนะสี่พันเก้าร้อย
อืม
เนี่ยจะได้ประมาณสิบเจ็ดคอร์สรวมของหวานแ
อ่า ครับ
อืม
ต่ถ้าเกิด หกพันเก้าร้อย นี้จะ ยี่สิบ คอร์สรวมของหวานนะฮะแต่ว่าวัตถุดิบก็จะถูกอัปเกรดขึ้นไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาจัดเต็มให้ทุกคนดูเลยนะฮะ
ซึ่งคอนนี้ยังไม่เคยกินเลยด้วย
ใช่อันนี้เป็นครั้
เออใช่
<laughs> ยังไม่เคย
งแรก
บอมบอมไม่เคยกินคอร์สนี้
กินเลย ใช่
เออเมนูแรกสุดที่เราจะได้กินในวันนี้นะครับทุกคนจะเป็น Maguro นะฮะซึ่งเขาเสิร์ฟมาสามแบบสามแบบนี้จะเป็นชูโทโร่หมดเลยแต่บอกว่ามาจากปลาคนละเขียงอ่า
คนละคนละจังหวัดด้วย
คนละตัวด้วย
ใช่
นะพี่เนบอกว่าอันนี้จะได้รู้กันไปเลยว่า Maguro ของถูกของแพงนี่มีความแตกต่างกันยังไงแล้วเขาไม่ บอกเราด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรเขาบอกให้เรา
ใช่ให้กินก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกทีหลังว่าอันเนี้ยเป็นยังไงดูว่าลิ้นเราถึงเปล่า
blind taste ทดสอบคนกิน โอ้
แต่แต่ตอนเนี้ยที่อยากทำที่สุดคือ
คืออะไร
ป้ายวาซาบิที่อยู่ตรงหน้า <laughs> เพราะปากมันหอมมากเลย
วาซาบิอันเนี้ยมันเป็นวาซาบิที่มาจากที่ชิซูโอกะนะครับ ชื่อพันธุ์ว่ามาซุมะวาซาบิ ชื่อเดียวกับเครื่องกรองน้ำเลย มาซุมะ
อ้าวไปขายของให้เขาทำไมนะ
เออ มาซุมะวาซาบิเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ให้ความหวานมากกว่าความเผ็ด
มีคนหิวแล้วแหละดูท่าทาง
ใช่หิว
เชฟครับเดี๋ยวเสิร์ฟคนนี้คนสุดท้ายนะ อืมน่ากินมากๆน่ากินมากๆเอ้ย
ไปถึงใบแปะกล้วยใช่ไหมฮะ อือหือ
มาเสิร์ฟแล้ว น่ากินมากๆนะฮะวิธีกินวาซาบิที่ถูกต้องนะฮะทุกคนช่วยเอาวาซาบิวางบนเนื้อปลานะครับแล้วก็คีบเนื้อปลาไปจุ่มซีอิ๊วแบบนี้นะฮะอืมเพื่อให้วาซาบิเนี่ยออกรสชาติเต็มที่
ชิ้นแรกอร่อยไหม
ยอดเยี่ยม aging มาแบบว่าดีมากๆชิ้นแรกเมื่อกี้นี่มีความละลายหายไปเลยอ่ะชิ้นที่สอง
อืม
เด้งกว่า
อืม
แล้วก็ไม่เค็มเท่าอันแรกเนาะ
อืมแต่รสมันไม่เข้มอ่ะรสมันจางออกจืดกว่าตัวนี้
อืม
aging นานกว่าตัวแรก
เอาเหรอตัวแรกเค็มกว่านี่ไม่ได้
อืม
aging ก่อน
ไม่มันเนื้อมันเนื้อมันเนื้อมันไม่รู้
นานกว่าเหรอ
เดานี่เดานะนี่เดาอย่างเดียวเลยเดาก่อนเดา
เฮ้ยเดาเดาว่าอันแรกอันแรกนี่น่าจะ
เดา
aging นานกว่าเออ
จริงนานกว่าอ่ะ ไปสุดท้าย
แล้วมาอันสุดท้าย
texture อย่างเถื่อน
อืม
ต้องคิดว่ามันเป็นชูโทโร่นะเว้ยแล้วมันให้ texture แบบนี้
อืมแม่งโหดมากๆเลยว่ะ
คือถ้ากินเทียบก็จะรู้สึกว่ามันต่างชัดเจนถ้าถ้าเทียบกับชิ้นแรกนี่คือแบบไม่เหมือนกันเลย
อืม
ชิ้นแรกมันจะใช้คำว่ามัน
ไม่เหมือนกัน ละลายไปเลยหายไปเลย
มันละลายหายไปเลยแต่ชิ้นนี้มันจะยังมีแบบความเด้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
ได้เคี้ยวอ่าเด้งเด้งอืม
ขอฟังคำเฉลยหน่อยฮะอะไรบ้างฮะ
โอ โอเค มันคือปลาธรรมชาติกับปลาฟาร์ม
อ๋อ
ชิ้นแรกสุดคือปลาฟาร์ม
ฟาร์ม
ที่ซึ่งจริงๆแล้วปลาฟาร์มก็คือคนญี่ปุ่นเขาก็เริ่มทำ success มาตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้ว ปลาฟาร์มญี่ปุ่นตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับลดการจับปลาธรรมชาติ
อืม อืม
ที่กินตอนแรกก็อร่อยดีใช่ป่ะ
อืม
แต่พอเราเจอปลาธรรมชาติ
อืม
คนญี่ปุ่นเรียกว่าเทนเนน เทนเนน Maguro พอมาเจอปลาธรรมชาติพวกนี้เข้าไปเป็นไง มิติมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
ความเป็น mussel ที่เขาได้แหวกว่ายในทะเลเปิด
อ๋อ
อืม
มันก็จะมีมากขึ้น ความอูมามิจากสิ่งที่เขากินในธรรมชาติ คือปลาก็กินโอมากาเสะมาเหมือนกันนึกออกไหม
ว้าว
<laughs> ทีนี้มันก็เลยมีความเป็นแบบของดีที่ทะเลญี่ปุ่นเขามีให้มากกว่า แล้วปลาเทนเนนกับปลาฟาร์มราคาต่างกันสองเท่าสามเท่าห้าเท่าแล้วแต่ตัวแล้วแต่
อ่า อื
แล้วแต่เลย
มแค่คำแรกก็โหดแล้วนะฮะแค่คอร์สแรกก็โหด
อืม
มันได้รู้ชัดๆไงว่าแบบมันเป็นยังไงจากที่แบบกินเข้าไปเลยแบบเทียบกันตรงนี้เลยบางทีไปกินวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปกินอาจจะจับจำรสชาติไม่ได้
อืม มาถึงคอร์สแรกก็ตื่นเต้นเลยนะฮะทุกคน เข้าสู่คอร์สที่สองนะฮะทุกคนนี่คือ oyster นะฮะหอยนางรมนั่นเอง อืมทำอะไรมาครับอันนี้
อันนี้ทำอะไรมาอ่าถามเชฟดีกว่าอ่ะ
อ่าไม่ได้ทำเลยครับวันนี้สดๆเลยแล้วก็กินกับพอนสึคืออันเนี้ยมันเป็นกากิที่มาจากวาคายาม่านะครับแล้วก็ซึ่งคนวาคายาม่าเนี่ยเขาจะเก็บกากิแล้วกินกันใน local เท่านั้นเองมันจะมีเข้าตลาดโตริสึน้อย
อื ม
อืม
แล้วก็อันเนี้ยเราให้ partner เราเนี่ยไปหามาให้แกะมาแล้วเรียบร้อยแล้วเอาไปเข้าถัง ยู วี เพื่อฆ่าตัวโนโรไวรัสโนโรไวรัสมันไวรัสที่เกาะอยู่บนเปลือกหอยนางรมมันจะทำให้เราท้องเสียถ้าฆ่าตัวนี้ไม่หมดใช่ไหมครับแล้วเขาก็แช่น้ำทะเลแล้วส่งมาให้เราเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างคงความสดมากแล้ว
อ่า
texture มันจะแบบไม่เหมือนหอยนางรมปกติลอง
อ๋
เป็น
ดูครับ
อ
small batch นะครับไม่ได้มีตลอดไม่ได้มีเยอะ
อ๋อ อ่ะปั๊บหอยนางรมยอดเยี่ยมไหมฮะ
เริ่มจริงนะ
ไรที่ติ
อ๋อ
ไรที่ติลองเลย
อืม
โอ้
อืม
ตกใจเลย
โคตรโหด
โอ้
โห
อะไรยังไง
โหดมากอ่ะโหดมากความมันมันพอดีพอดีมีความเค็มและความกรึบอ่ะ
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหอยนางรมเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู
ไม่ค่อยกิน อืม
ถ้าผมให้ผ่านแปลว่าให้ผ่าน อืม อืม texture อย่างดี คือ texture ปกติหอยนางรมอ่ะ มันจะแบบ slimy อ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่เป็น มันน้อยกว่านั้นเยอะ มันมีความเด้งขึ้นมา แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอยทิ้งเป็น after taste มา
ใช่
ผมชอบกลิ่นนี้มากๆเลยกลิ่นหอยที่อยู่ตรงเนี้ย
ยาวๆเออ
ในปากไม่อยากกินน้ำล้างเลยแม่งแบบเออแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคาวแต่ผมรู้สึกว่าอื้อหือกลิ่นนี้แม่ง
เออ เออ
<laughs> แม่ง
เออ โอเคคำต่อไปที่เราจะได้กินนะฮะทุกคนวันนี้เป็นซาบะนะฮะ บางคนอาจจะงงโหคอร์ส หกพันเก้าร้อย เสิร์ฟซาบะ
เออ
แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ซาบะของร้านนี้นี่คือเป็นหนึ่งในเมนูที่เขาใส่มาตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆ
เดวันเลย
แล้วก็เอาออกจากเมนูไม่ได้ พอลูกค้าบ่น
ใช่
ใช่ไหมลูกค้า ลูกค้าบ่น คนนู้นนี่
ไม่ได้เลยไม่ได้
มีอยู่วันหนึ่งมากินไม่ได้ โอ้โหบ่นยับเลยนะก็คือซาบะอิโซเบะมากิเนี่ยคือเป็นมากิที่ไม่ใช้ข้าว
ใช่
อ่าเป็นซาบะม้วนรวมกันข้างในมีขิง
ใช้ซาบะแทนข้าว
โอ้โห
นะ
แล้วข้างในมีต้นหอมกับขิงญี่ปุ่นนะฮะซะ
ใช่แล้วความพิเศษอยู่ที่สาหร่าย
อ่าสาหร่ายทางนี้อันนี้ทำไมฮะ
สาหร่ายเป็นสาหร่ายพิเศษที่พี่บอมไปสืบค้นแล้วก็แนะนำมา
ว่า
เป็นเป็นสาหร่ายเดียวกับที่ร้านจีโร่ใช้
โอ้โห
เอาให้
จิโร่ก็คือที่เป็นเทพเจ้า Sushi เหรอ Netflix เหรออ่า
ใช่ใช่ ใช่
ให้ดูซาบะเวลาคุณภาพที่มันดีมากๆแค่แล่ออกมานี่คือมันของเขา
อืม อืมสีจะเป็นสีชมพูอมแดงแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่เนี่ยเห็นเงาวิ้งวิ้งของไขมันเขาไหม
อ่า อิโซเบะมากินะฮะทุกคน สีของซาบะมันจะแบบสีชมพูสวยมากเลยนะฮะ นี่ไงแล้วก็เวลากินเนี่ยเราจะต้องใส่วาซาบิแบบเยอะๆเลย
ใส่ใส่แบบที่คิดว่าไม่ไม่คิดว่าจะกินได้ปลายิ่งมันมันมากๆใส่วาซาบิเยอะแบบเยอะๆไปเลย
นะ เยอะๆเพราะว่าวาซาบิเนี่ยพอเรามันเจอความมันความเผ็ดมันจะลดลงก็
ใช่ ใช่
อืม
สุดยอด
ไม่ต้องพูดเยอะเอามาสักสิบคำก็กินได้ เป็นไง
สุดยอด
อืมอร่อย
มันสุดยอดจริงคือผมกินร้านนี้มาประมาณห้าหกครั้งอะวันนี้แม่งดีที่สุดแล้วอันนี้แม่งดีที่สุดละ
อืม
คือผมเคยไปกินก่อนอันเนี้ยผมว่ามันมันไปนิดนึงแต่วันนี้คือทุกอ่ย่าง
อา
balance
balance
ดีแบบ
อัปเกรดมาถึงเลเวลสามสิบสองแล้ว
ดีแบบดีมากๆแล้วอะโอ้โห
นี่นี่คนนี้ดูหน้าตาดิ โอ้โห คือนี่เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของน้องเจนเออ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ไม่อยากให้มันหมด เคี้ยวไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่เกิน
เคี้ยวเอื้องขึ้นมาทันทีเลย
คือมันเป็นปลาที่ simple มากๆนะ
อืม
แต่ทำออกมาได้ขนาดนี้
คือ
หาของได้
ทำให้มันอร่อยอ่ะยาก เมนูถัดไปที่เราจะได้กินนะฮะ โอ้โห นี่คือหนึ่งในไฮไลท์ มันคือ หอยปีกนกย่างซีอิ๊ว
เขาเรียกว่ายูอันยากิก็คือเอาไปหมัก soy sauce มิรินสาเกแล้วค่อยเอาไปย่าง
อ่ายูอันยากิอ่ะ
เป็นวิธีการทำแบบจีน
เป็นวิธีการทำแบบจีน
หยวนยากิ
โอ้ โอ้
โคตรตั้งใจฟัง
โอ้
เสียเวลาชิบหาย
ไอ้พวกหอยปีกนกเนี่ยคนแบบส่วนใหญ่บางทีเอ้ยเอาหอยปีกนกมาเสิร์ฟอะไรวะคำยี่ห้าบาทไปเนี่ยคือหอยปีกนกวิธีการดูนะนี่เล่าให้ฟังปกติแล้วว่าตัวของเขาจริงๆแล้วว่าเวลาแบบสดเนี่ยสีมันจะเป็นสีดำๆนะที่เห็นมันแดงคือมันผ่านความร้อนมันเลยแดงขึ้นหอยปีกนกที่เราเคยทานกันตอนเด็กๆอ่ะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันที่มันไม่แพงมากอ่ะเพราะว่ามันเอาไปต้มแล้วก็ไป frozen เพื่อความสามารถในการผลิตและอายุที่เก็บได้นานเนาะ
อืม
พวกนี้เวลาแพงๆตัวละห้าร้อยบาทนะตัวละ
อืม
เพราะฉะนั้นกินคนไม่เคยกินหอยปีกนกสดอ่ะกินครั้งแรกมีตะลึงทุกคนอยู่แล้ว
สำหรับตัวหอยปีกนกนะฮะเราก็จะทานคู่กับซูดาจินะครับซูดาจินี่จะเป็นหน้าตาเหมือนกับส้มจี๊ดแต่เป็นของญี่ปุ่นลูกหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมพี่เน
แพงมากเลย
แพงมากมาก
อันนี้ลูกละร้อยสิบห้าบาท
นะ
คือถ้าเสิร์ฟวันนี้เราเสิร์ฟให้ลูกค้าเห็นลูกค้าคนไหนไม่บีบนะบังคับบีบบอกลูกค้าบีบนะครับมันดีมากยังไม่บีบบีบนะครับมันแพงมาก
หอยปีกนกยูอันยากินะฮะบีบซูดาจิลงไป ชึบชึบชึบ โหมันไม่มีความคาวหอยเลยอะ
ไม่มี
texture มันดีมาก
คือ texture มันฟูๆเลยปากเวลาเคี้ยวแล้วมันแบบ
อืม
เหมือนมันค่อยๆฟู
ใช่
ๆมีเฉพาะคอร์ส หกพันเก้าร้อย นะฮะทุกคนใครอยากกินตัวนี้ต้องจัดคอร์สใหญ่
มันเหมือนเคี้ยวไม่มีวันหมด
อืมเคี้ยวมันฟูขึ้นฟูขึ้นเรื่อย
อืมด้วยธรรมชาติของเนื้อหอยมันเก็บรสชาติดีอ่ะ
อืม
เคี้ยวไปเรื่อยๆ
เออ
อันถัดไปที่เรากำลังจะได้กินนะฮะทุกคนคืออังกิโมะนะฮะก็คือตับปลา monk fish อันนี้เป็นไงพี่บูมยังไม่เคยกินเลยไอ้เคยกินแล้วนี่
ผมมากินไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย แล้วผมก็รับรองว่าพี่บูมต้องรู้สึกประทับใจกับมันแน่นอนเว้ย
โอ้ที่เขากำลังหั่นอยู่นี่นะฮะ
ใช่ดูมีดที่มันลงไปมันมันแทบจะวาร์ปลงไปแล้ว
แล้วชิ้นใหญ่ด้วยประเด็น
เออ
นี่อังกิโมะหน้าตาดูดีสุดๆเขาบอกว่าวิธีกินก็คือต้องกินเนื้อก่อนและน้ำตาม
น้ำตามด้วย
เร็วเลยแล้วเคยกินที่ไหนแบบนี้
โอ้โห อืม ดุเดือดอืม
รู้สึกถึงความสะอาดมากๆเป็นเครื่องในที่คลีนมากๆ
เออเฮ้ยโหดจริงโหดจริง
เป็นไง
บอกเลยนะว่าเนี่ยคืออังกิโมะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมาใช้คำนี้ได้เลย
ใช่ ดีที่สุดเลยดีที่สุดเลย
โอ้
ไม่โดยเฉลี่ยที่นี่แม่งดีแบบนี้เลยผมสองสามครั้งแล้วที่มาเนี่ย
โห ตายแล้วตายแล้ว
คือแบบตัวตัวอังกิโมะวันนี้คือแบบคือดีมากอะปกติเคยกินร้านนี้แล้วนะ วันนี้ดีสุดเลย ดีจริง
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าอังกิโมะเนี่ยถ้ามันไม่ดีอ่ะเขาจะต้มจน overcook แล้วมันจะเป็นทรายแบบแตกๆแล้วกินเข้าไปก็ขมขมเฟื่อนเฟื่อน
อืม อืม
อันนี้คือมันมันนุ่มแบบหืม
อืม มันตับละลายอ่ะแต่เออ
เออละลายแบบแล้วแล้วแล้วกลิ่นมันกลิ่นที่ไม่ดีไม่มีเหลือแต่กลิ่นกับรสชาติที่ดีเก็บไว้
อืม อืม
เออถ้าคนที่เป็นแฟนแบบเครื่องในตับอะไรต้องมาลองต้องมาลองให้ได้อ่ะ
ต้องมาลองต้องมาลอง
กลิ่นสาเกมันไม่ overwhelm ตัว
เออเออใช่ใช่ใช่
อังกิโมะ แล้วก็ตัวน้ำซีอิ๊วมันไม่ได้หวานไม่ได้เค็มเกินไป
อืม
รสชาติมันเบา
สุด
อ่าอันต่อไปนะฮะที่เราจะได้กินนะฮะทุกคนดูในชามนี้นะฮะนี่คือคุโรอาวาบินะฮะหรือว่าเป๋าฮื้อดำนั่นเองแถมข้างๆมีซอสตับตามสไตล์คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอาซอสตับแล้วก็ข้าว Sushi แล้วก็เนื้อเป๋าฮื้อลงมาทานคู่กันกินคลุกรวมกันนะฮะโอ้ดูความสวยงาม
อืม ใช่
อืมมันสวยมากเลย
ของ จานนี้ครับทุกคนแล้วดูความหนาของเป๋าฮื้อที่เขาเสิร์ฟให้นะฮะ
ที่สำคัญ เราแรกเลย
เอาเลย
คือ
ลุยเลย
ยอดเยี่ยมมากๆเยี่ยมยอดมากๆวิธีทานคือเราจะต้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเพราะว่าซอสมันอยู่ข้างล่าง
ชิมซอสเปล่าๆกันไหม
ชิมซอสเปล่าๆด้วยเหรอ
อืมลองดู
อืม หวานเข้มข้น
มาก
คือเป่าฮื้อนี่เวลากินเวลามันมาดีๆนี่มันต้องกินทั้งตัวเลยนะไม่ว่าจะแบบใช้ทุกส่วนของมันไม่ว่าจะตับจะเนื้อจะอะไรเงี้ย
texture แม่งสุดยอด
อืม
อืมอุ้ยอังกิโมะเมื่อกี้ก็พีคเลยอันนี้ก็พีค
คือรสชาติของเป๋าฮื้อร้านนี้นะสำหรับผมนะคือเขาเอาใจคนไทยนิดนึงคือรสของซอสมันจะแบบจัดจ้านนิดนึงมีแบบว่าหวานเค็มครบแล้วก็ให้ชิ้นใหญ่
อันนี้สไตล์แบบซอสแบบ
อืม
ความสุกของเป่าฮื้อมันกำลังดีมากเลยอ่ะ
อืม
มันมีสิ่งที่ได้เคี้ยวไม่ได้แบบนุ่มยวบเลย
นุ่มยวบเลยนุ่มยวบเลยฟึบหาย
เออนุ่มแบบฟึบ เอออย่างนั้นอ่ะอันนี้ไม่ได้แบบได้เคี้ยว
อ่ามีคนแย่งแล้ว ฝั่งนี้เป็นไง
คือ texture แม่งพิเศษมากๆเลย ผมไม่เคยกินเป๋าฮื้อ texture อย่างเงี้ยคือมันหนามากอะความคิดผมเขาคิดตอนแรกคือแบบมันต้องติด
เฮ้ยมันจะแข็งปะวะ
มันต้องติดเหนียวบ้างแหละ
เออ
แม่งนุ่มแล้วแม่งนุ่มแบบเท่ากันอะ
เออ
ตั้งแต่บนถึงกลางฟืบเท่ากัน
ติถ้าว่าควรจะแข็งกว่า
เป็นไง
ดีดีวันนี้แบบ
นี้
อืม
ก็กินเป่าฮื้อบ่อยนะ
โอ้โหนี่ไม่ได้ขิงนะกินเป่าฮื้อบ่อย
กินเป่าฮื้อบ่อย
เป็นไงเออ
วันนี้วันนี้
เออ
พี่พี่ทำงานอะไรเนี่ย
วันนี้ดี วันนี้ดีมาก
โอเค
เฮ้ยตัวตัวซอสคือแบบตัวซอสมันดีมาก
อร่อยอร่อย อ้าวคนเกาหลีฮะเป็นไงฮะ
คนเกาหลี
อร่อยไหมฮะกำลังโกยซอสอยู่นะ
จะได้
โอ้โห
อร่อยอร่อยไม่คุ้มมากครับโรยซอสอยู่
โอ้ ตากล้องเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะโอ้ ก่อนที่จะเข้าคอร์ส Sushi ของเรานะฮะนี่เรายังไม่เข้าคอร์ส Sushi อีกอะ
ยังเลย
ที่ผ่านมาเป็นของว่างนะ
ของกินเล่น
อ่า
เออ
เออ
ก่อนเข้า Sushi เขาจะให้เราล้างปากหนึ่งรอบด้วยมัทฉะเลมอนนะฮะอันนี้ก็เป็น drink ที่เสิร์ฟมาตลอดตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆนี่ฮะ Sushi คำแรกของเรามาแล้วนะฮะอ่านี่นะฮะนี่คือปลามาไดนะฮะทุกคนแต่ว่าเป็นเทนเนนมาไดแปลว่าเป็นปลามาไดที่จับโดย
แอบ ธรรมชาติไม่
จับโดย
ธรรมชาติ
ได้เลี้ยง
ธรรมชาติ wild caught
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์ม
ใช่
อ่า
อันนี้คือเป็นปลาเนื้อขาว character ของปลาเนื้อขาวคือ
อ
อืมื
มโหข้าวอืม
ดึงรสปลาจืดๆแบบหวานเจี๊ยบเลย
ปลาที่มันเป็นจับธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความได้เคี้ยวมี muscle สูงกว่าปลาปกติ
อืม ใช่
อืม
นิดนึง
อืม
อืมโหเป็นมาไดที่หวานเลยอ่ะ
เสน่ห์มันคือแบบได้เคี้ยวแล้วมันมีมันมีความกรึบของไขมันอะ
อืมเป็นตัวเปิดที่ดี
อืม
อ่า
อืม
intro to sushi อืมแต่พอกินรสชาติแบบนี้เข้าใจเลยนะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เรากินเป่าฮื้อมารสชาติมันเข้มเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล้างปากด้วยอะไรสักอย่างก่อนอันนี้มันจะ
อืม อืม
drop เลยแต่พอเรา
ใช่
reset ปุ๊บอันนี้มันกลับไปสู่แบบฐานใหม่อ่าคำต่อมานะฮะทุกคนอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูไฮไลท์ของร้านนี้เลยนะฮะอันนี้คือซึเกะอากามินะครับซึเกะอากามิก็คือทูน่าเนื้อแดงเอา
เริ่มใหม่
ใช่
ไปหมักโชยุซึ่งมันเป็นเมนูที่แบบเป็น
อยู่
a must ของโอมากาเสะเวลาเราไปกินร้านไหนแล้วร้านนั้นทำอร่อยอ่ะแปลว่าแบบเนี่ยวัดฝีมือกันตรงนี้
โชว์ว่าเขาทำซีอิ๊วได้ดีขนาดไหน
อ่า ทำซีอิ๊วดีไหม aging ปลาได้ยังไงโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะซึ่งทูน่าอันนี้เป็นทูน่าส่วนพิเศษเขาเรียกว่าเทนมิเทนมินี่มันจะเป็นเหมือนกับสมมุติว่าเราดูรูปไอตัวทูน่าที่ถูกผ่าออกมาแล้วอะไอตรงสันแหลมๆอะนั่นคือเทนมิซึ่งจะเป็นเหมือนกับจุดที่อยู่ตรงกลางที่สุดด้านในที่สุดของตัวปลาทูน่าเป็น
เป็นยังไง
ใช่
เนื้อส่วนสันในอะ
ใช่เนื้อมันจะติดกระดูกสุดก็คือมันจะลีนมากสุด
อืม อืมความพิเศษของเนื้อส่วนเนี้ยมันคือ texture ที่มันจะไม่เหมือนกับ
ไม่เหมือนอากามิอย่างอื่น
ทูน่าทูน่าส่วนอื่นๆทูน่าทั้งตัวจะไม่ได้แบบนี้อันนี้จะมีความเด้งกว่า
อ่าฮะ แล้วคือมันลีนอะแต่มันนุ่ม
เออมันลีนเนี่ยมันนุ่ม
อืม
อืมเป็นไง
อืม
ทำหน้าอย่างนี้แหละ
อร่อยใส่ยูสุผิวๆหน่อยนะหอมหอม
อืม เออมีความหอมของยูสุเข้ามาอยู่ในนี้สิ่งที่เขากำลังหั่นอยู่ตอนนี้นะฮะอันนั้นคือ Fugu ชิราโกะนะครับหรือว่าถุงสเปิร์มของปลาปักเป้านั่นเอง
ใช่ ใช่
นี่คือหนึ่งในวัตถุดิบที่หากินยากมากๆ
ยากสุดๆปกติที่เราจะเจอส่วนใหญ่ก็คือคอต
ปลาคอส
ใช่ครับไทย
ปลาคอตจะเจอเยอะที่สุดไทยเป็นรองมา
อืม
อืม
ใช่
Fugu เป็นสิ่งที่
หมดเนี่ย
หายากสุดๆแล้วก็ชิ้นใหญ่มากด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเขาจะไปย่างให้เรากินก่อนนะฮะแต่อันนี้คือเขามาหั่นให้เราดู
สุดๆละ ใช่ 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 ทำยากสุดๆเหมือนกัน
นั่นมัน
แพงสุดๆเช่นกัน
แพงสุดๆสุดเหมือนกันเออ
แพงสุดๆด้วยเหรอ
อันนี้โลเจ็ดพัน
โลละเจ็ดพัน ว้าว นี่คือ
ดูครีม
Fugu ชิราโกะที่ถูกย่างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมอยากจะอัดกลิ่นให้ทุกคนได้ดูนะฮะแต่ว่าเป็นไงรีวิวกลิ่นหน่อย
กินทานหอมมากๆหอมกับพวกมึง
โอ้หอมมากๆหน้าตาแม่งอย่างกับมัชเมลโล่
เออ
เออมาแล
อันนี้มันครีม้จริงๆครีมจริงๆ
ว โอ้โห ทุกคนดูความเด้งดึงของมันนะฮะทุกคนเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงมากๆโหหอมมากอ่ะ
โอ้ย อืม
อืมมันครีมมี่มากมันเหมือนนมนะพูดถึงอ่ะ
อืมมันไม่มีกลิ่นแบบไม่ดีเลยอ่ะมัน
เออมันไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ
เออมันไม่มีเลยอ่ะจนมันรู้สึกเหมือนมันเป็น
แล้วก็
dairy product อะไรสักอย่าง
แล้วไอ้ไอ้ซอสที่มันทาข้างนอกแล้วก็ย่างไปเนี่ยโหมันโคตรหอมเลยว่ะกลิ่นข้างนอกมันเหมือนสาหร่ายย่าง
หอม เออ สาหร่ายย่าง
อืม
แม่งโหดจริงว่ะ work มากๆอืม
อืมคือมันเป็นของแปลกนะแต่ว่าแบบมันกินง่ายอ่ะ
เออ
กินง่าย
แล้วมันไม่มีมัน
กินง่ายกินง่าย
ง่ายมากจริง
มันง่ายมากเอาจริงง่ายกว่าหอยเม่นอีกง่ายกว่า
ๆอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยกลิ่นไม่มีเลยอ่ะเออแต่คือแบบคนอาจจะทำใจกินมันยากแต่คือ
ง่ายกว่าหอยเม่นไม่มี
อืม
ถ้ากินเข้าไปแล้วผมว่ามันไม่ไม่คายอ่ะ
ครีม
อืม
เออ
โหทุกคนครับเมื่อกี้คำที่ผมกินเข้าไปนะฮะเมื่อกี้กล้องแม่งลืมลืม record นี่คือคินเมไดซึ่งไม่ใช่คินเมไดธรรมดาคินเมไดคือปลากระพงตาโตใช่ป่ะหน้าตาแบบนี้เปล่า
อืม
แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอาบุระคินเมไดคือเป็นคินเมไดตัวอ้วนพิเศษแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เป็นจิคินเมะจิคินเมะคือคินเมไดที่ถูกจับโดยวิธีการตกเบ็ดเท่านั้นไม่ได้มีการลากอวนชาวประมงไปจับตรงจุดนั้นพอดีและนี้มาจากเมืองคัตสึอุระ
อืม
เขาบอกว่าเป็น number one location ในการตกคินเมไดโคตรอร่อย
เป็นไงคินเมไดปลาเนื้อขาว fatty ได้แบบเนี้ย
เออ
โอ้
โคตรโหดอ่ะ
แล้ว texture เฉพาะมากไม่ได้เหมือนโนโรกุโระไม่เหมือนอะไรเลยเว้ยเป็นแบบนี้เท่านั้น
อืม อืม โอ้โห
แล้วย่างมาหนังเกรียมๆมีกลิ่นนิด
เวอร์ เวอร์ เวอร์วังอลังการบอกเลยดีนะที่เรามีภาพ insert <laughs> ไม่งั้นคนดูได้ไม่รู้นะเนี่ยว่าเรากินอะไรลงไป โอ้
โอเค ก็อันนี้ไม่มีในคอร์สนะฮะ ก็ตามสไตล์เราตะกี้ก็เสิร์ฟอูนิไปแล้วเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าด้วยความที่เรารู้ว่าแกงเนี้ยต้องชอบแหละ เราก็เลย
เอาอีกแล้ว
เราก็เลยได้มา
เอาอีกแล้ว
มันคือฮาราเตะ
อ๋อ
ตาดาน ยังไม่หมด
เบอร์สอง
เปิดดูพร้อมกันไหม
ๆอ่ามา
เอาเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลย
เอาเลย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 
เปิดเปิดตรงนี้เลยใช่ป่ะ มา ห่อดีนะของแพง
โอ้โห โอ้เนื้อใหญ่มากตัวใหญ่มากทุกคน
มันจะ มันจะหนาๆขึ้นมาวุ๊บ
นี่คือความพิเศษของฮาดาเตะอุนิเบอร์สองนะฮะคือสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเราโอ้โหหากันนะฮะนี่คือฮาดาเตะอุนิก็คือเป็นอุนิแบรนด์หนึ่งในแบรนด์ที่ดังที่สุด
หนึ่ง ในห้าของโลกนี้
นะฮะ
Top two
top two
top สองแล้วตอนนี้
อ่า
อ่า top two
แล้วก็ไอตัวกล่องเนี้ยเป็นกล่องประมูลหมายเลขสองนะครับซึ่งเป็นหมายเลขที่ดีที่สุดอันดับสองของวันนั้นอะซึ่งหายากมากแล้วก็เป็นเกรด special ด้วย
อือฮึ
เนื่องจากมีสติกเกอร์แปะ <laughs> โอ้ยังโหดเลย เอาแล้ว
อันนี้คืออะไรให้ดูเดี๋ยวก็เก็บ หาเลยนะ
กินไม่หยุดเลย
วับ อ่าเกรดประมูลเป็นไงฮะ
อืม
รสชาติ
นี่คืออมไว้ในปากไม่ยอมเคี้ยวเลย
นี่คืออะไรวะ วับ
มุราสกิก็คือมุราสกิ
โอ้โห
อืม
น้ำตาซึม
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้อีกแล้ว
โอ้โห
คืออุณหภูมิมันดีด้วย ตอนที่กินเข้าไปอะกินลงไปเสร็จแล้วมีทิ้งกลิ่นไว้
อืมนี่คนนี้ก็พูดไม่ออกเหมือนกันโอ้โห
เยี่ยม
ทะเลฮอกไกโดมันเย็นด้วย
ทะเลฮอกไกโดมันเย็นโอ้โหตายแล้ว โหดจริง อืมอืม มันยังคงเป็นฮาดาเตะ แบบที่เรารู้จัก แต่ว่ามันแบบ อ้วนกว่าเดิมอะแล้วก็ creamy กว่าเดิม
creamy กว่าเดิม
แล้วก็มันมัน creamy กว่าเดิมเนี่ย
มันไม่ได้ใช่
นั่นน่าจะเป็นอันที่เข้าใจง่ายที่สุด
แต่มันสะอาด มัน
เออ
มันรู้สึกแบบ ทะเลสะอาดมากเลยจริง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่
ก็อันนี้อันนี้ต้องให้เครดิตกับซัพพลายเออร์เราที่เป็นแบบเป็นมิตรกับเราเลยแล้วกันเนาะเออแบบก็เป็นคู่ค้าที่น่ารักมาก คนนี้เอาของดีๆมาให้นี่ก็ชื่อบริษัท เอฟ โอ บี นะ Fish One Bangkok ให้เครดิตเขาหน่อย
ขอบคุณครับผม
ครับของดีไม่เคยผิดหวัง
ตอนนี้นะฮะทุกคนมาถึง Sushi คำสุดท้ายแล้วนะฮะ ที่เขากำลังปั้นให้เรากินอยู่ตอนนี้คือฟูโตมากินะครับฟูโตมากิเนี่ยโดยพื้นเพก็คือเป็นมากิก็คือข้าวปั้นนะข้าวโร Sushi โร
ครับ
ที่เขาจะใช้วัตถุดิบที่วันนี้เป็น part ส่วนที่เหลือที่เขายังไม่ได้ใช้มาปั้นอย่างอื่นให้เรากิน แล้วเขาก็เลยมาทำเป็นโรน่าอันนี้สาหร่ายอันเดิมป่ะเชฟดิม
ใช่ครับ
นั่นไงล่ะ
กลิ่นนี่คือฟุ้งอ่ะ
สาหร่ายยี่ห้ออะไรนะ
ไม่บอก เราไม่เผยแพร่
โอ้ พูดตามตรงนะฮะทุกคน อันนี้เป็นฟูโตมากิที่น่ากินมากๆนะครับ อย่ารอช้าเลยกินเลย
ฟูโตมากิ
เป็นการปิดคอร์สที่ดีมากๆ หลายๆร้านจะทำเป็นด้งนะ ข้าวหน้า
เป็นด้งบ้างเป็นเนงิโทโร่บ้าง
อืมอันนี้เป็นฟูโตมากิ
มันมีปลาไหล
ปิดคอร์สอย่างสมบูรณ์
กับเอ็น
มีปลาไหลมีเอ็นหอย
อืม
มีกุ้ง มีไข่
วันนี้มีความสุขนะ
อร่อย
อร่อยมาก
เราไม่กิน Omakase ด้วยกันมานานนะ
ใช่ใช่ใช่
นานมากแล้ว
กินจบแล้วฮะทุกคนครับ ถึงเวลาสรุปนะฮะ ระหว่างสรุปเราก็จะกินของหวานไปด้วยนะฮะ ที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นยูสุกานิต้า กินคู่กับพีช เชื่อม
อร่อยนะ
ยังเติมได้อยู่ปะ
ประเด็นคือเติมไม่อั้น วันนี้เป็นมื้อที่ entertain มาก ๆ นะฮะทุกคนคือมีความแบบว่าโอ้โหอาหาโอ้โหคือคำถามสุดท้ายที่เราต้องถามเหมือนกันทุกครั้ง
ยังเติมได้อยู่ไหม คำถามสุดท้ายเลย
คำไหนคำไหนคำไหนเติมได้
เอ๊ะ
คำนี้
วันนี้เป็นวันที่หนักใจที่สุดเลยที่จะต้องถามคำถามว่าใครชอบเมนูไหนที่สุดใน
อืม
อืม
วันนี้นะฮะ เพราะว่าชอบกันหลายเมนูมาก
ใช่
เอาจริงเราไม่ต้อง
คิดคิด
ๆอ่า
เลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวคือคิดดูว่ามันเป็นร้านโอมากาเสะที่พี่บอมมากินสิบสองครั้งในรอบสิบห้าเดือน
อืม
อืม
มันเป็นร้านโอมากาเสะร้านเดียวที่เจนกินได้ด้วยอะ
เอ๊ะทำงานอะไรนะฮะ <laughs> เริ่มจากใครก่อนดี
ผม
เจน อ่ะ ไอซ์ก่อนเลยไอซ์มา
ผมก่อน ผมให้อังกิโมะวันนี้
อืม
อืม
คือผมเคยกินที่ร้านนี้ประมาณครั้งสองครั้งแหละแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหโหดจริงวันนี้ผมเห็นเขายกชามขึ้นมาคือใช่
อ่ะ
จำชามได้อ่ะ
แน่นอน
มันใช่
ถึงขั้นซื้อกลับอ่ะ
เออซื้อกลับบ้านอ่ะ
อ่า อ่า
เออคือแบบโหโหดจริงๆไม่ไม่เคยกินที่ไหนเป็น
อ่า
texture แบบเนี้ยแล้วก็รสชาติแบบเนี้ย
อืม อืม
เออก็เลยต้องมากินที่นี่ที่เดียวแล้วพอวันไหนที่มีก็คือต้องซื้อเพิ่ม
เออ อังกีโมะอร่อยจริงๆอ่ะ พี่บอม
อาวาบิ
อาวาบิ
อืมคุโรอาวาบิ
อ่า เป่าฮื้อ เป่าฮื้อ
เนื้อนุ่ม
วันนี้เป่าฮื้ออร่อย
เสมอกัน
อืม
จริงๆวันนี้
กลิ่นสาเกไม่หนักเกินไป
ดีมากๆ ตากล้องของเราก็ชอบอาวาบิใช่ไหมใช่ไหม
top form วันนี้
อ่าวันนี้ top form
เจนก็ชอบ นะ
top form
ซอสก็ดีโอ้ย
เออ เออ กินคู่กันแล้วมันช่างลงตัวสุดๆ สองคนข้างหลังเอาอะไรฮะ
ปลาซาบะ
อืม
คำเดียวกันคำเดียวกัน
อ่า
อืม
คือไม่มีไม่ได้ไม่มีแล้วจะโกรธเจ้าของร้านรอบที่แล้วไม่แน่ทำไมไม่ได้กินอย่างนี้เลย
คืออันนี้เป็นหนึ่งในเมนู signature เลย แล้วเขาก็มีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่เอาออกจากเมนูที่ผ่านมา
อืม เอาออกไม่ได้ มีคนโวยวาย
อ่า
อย่างอื่นไม่มีก็โอเควนๆไปใช่ไหม
อืมเข้าใจ
อืม
ไอ้นี้ไม่มีไม่ได้
ได้
เออ
เป็นเมนูแรกที่ทำตั้งแต่ร้านเปิดพี่ชิมตั้งแต่พี่ได้กินตั้งแต่เวอร์ชันแรก
<laughs> น่ะ จน
ยันเวอร์ชันนี้
อ่า
อืม
พี่ขิงอะ
แน่นอน
<laughs> แต่ผมจะบอกเลยนะว่าถ้าทุกคนมาร้านนี้นะฮะ หนึ่งในอันที่แบบว่าต้อง look forward เลยนะ คือทูน่า
โอ้
อืม
เออ
โหย
คือผมบอกกล้าบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เปิดโลกทูน่าอันใหม่
สุด อ่า
คือวันเนี้ยในคลิปเรา reaction มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังมาก เพราะเรากินมาหลายรอบแล้ว
ใช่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 
เราเคยกินทูน่าที่มันดีกว่าวันนี้คือไม่ใช่ว่าวันนี้มันไม่ดีนะแต่คือในฤดูกาลนั้นอ่ะ
<laughs> เออ ใช่ เออ
ใช่
มันมีแบบนั้นอ่ะ
เออมัน
คือมันขึ้นกับ season
เออ
แม่งมี peak ๆมาแล้วบอกว่าจะบอกว่าแบบร้านนี้เป็นร้านแรกที่ทำให้รู้จักเทนมิ
ใช่
อืม
เทนมิที่บอกว่าเป็นทูน่าสันแหลมอะไรก็แล้วแต่
โอ้ย
อร่อยมากๆสำหรับโอมากาเสะในวันนี้ร้านยูเมะนะครับผมก็ park lane เอกมัยอ่ามีสองคอร์สนะอย่างที่บอก
ตั้งอยู่ที่
สี่พันเก้าร้อย กับ หกพันเก้าร้อย บวกๆนะฮะก็สามารถมาลองได้อยากจะบอกว่าควรมาลอง
ครับ
มาลอง
อย่างยิ่ง
ใครไม่เคยกินโอมากาเสะต้องมาด้วย
ใช่
โอเคคือจะบอกว่า
อืม
สี่สี่
ข้อข้อดีของที่นี่ก็คือพี่เชฟเป็นคนไทยแล้วก็พี่เนเป็นคนไทย
ครับ เออ
<laughs> ก็คือ
ทุกคนที่นี่เป็นคนไทยอ่ะไม่มีคน
เออ
เข้า
ญี่ปุ่น
ไม่
ใจง่าย
อ่า
บางคนอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยไม่ใช่คนญี่ปุ่นทำจะอร่อยหรอ
อืม
ต้องมาลองก่อน
มาลอง
<laughs> เราเราฟังรู้เรื่องคุยรู้เรื่องแล้วเข้าใจว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างอ่ะมันคืออะไร
มันสนุกขึ้นอีกเยอะ
เออ
อืม
ดังนั้นขอให้โชคดี Cheers วันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้า สวัสดีครับพี่เสก
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้คอนเสิร์ตใช้ได้ไหมฮะ
ได้เลยฮะ
อ๋อโอเคครับผมหวังว่าจะชอบนะครับแล้วร้านก็ดูมีสาระขึ้นเยอะเลย ไปแล้ว
เออฮ่าฮ่าฮ่า